ไปรอบโลกมาสองรอบ เคยปราศัยหนึ่งครั้ง เคยเห็นปลาวาฬอึบกันไปเวิลด์แฟร์มาสาม รู้จักชายในไทยที่มีกระปูเป็นไม้ จ้อนน้อยยิ่งเสียบก็ยิ่งเสียว เสียวเฟี้ยวเกินใคร กว่าใครหน้าไหนที่ได้เสียบ กล้ามใหญ่ล่ำบึก ขนหน้าอกยุบผงผางยิงดะ เป็นมนุษย์กบ กระโดดร่มดิ่งพระสุธาปลาน้อยหน้าเหล็ก ไม่มีอะไรเกินคว้า ฟ้าไม่สูงไป คลื่นไม่แรงเกิน หญิงเมินไม่มี ชีวิตเรียนรู้มาเยอะ อย่ายิงยอดขุนศึกด้วยปืนกระจอกกระจอก ขับรถบรรทุกได้ ทั้งสี่ล้อ หกล้อ สิบล้อ หรือแม้รถพ่วงยักษ์ใหญ่ที่ส่งเสียง เวลากระทืบเบรก ทำสิ่งที่ควรทำอย่างสุดขั้ว เจียมตัวคือขี้ขลาด รักสุดใจ รบสุดตัว คือซิลนักทำลายใต้น้ำจู่โจม ผู้ดื่มกินและกลืนกอด กอดดอดเข้ากลีบเมฆเมื่อภารกิจมา รู้สึกเดือดดาลเมื่อไหร่เป็นต้องโดด มนุษย์กบผู้ผ่านมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำและยังลุยต่อ สู้สู้
This is how I show my love. Baby, my mind because.